วายใจส้มมาเลยขอบคุณนะคะพี่เบียร์ค่ะนี่มีของขวัญใครอยากให้ของขวัญน้องหยี่ไหม อันนี้คือพี่ก๊อฟเข้ามาปะเนี่ยหรือว่าพี่ก๊อฟไลฟ์เหรอ อ๋อพี่ก๊อฟเข้ามาอุ้ยขอบคุณค่ะอ๋อดูตั้งนานคือพอยู่อี่มาปุ๊บใจส้มมาเลยนะคุณก๊อฟ อุ้ยขอบคุณครับพี่ๆใครเข้ามาแล้วอยากถามอะไรมะ เครื่องสำอางเครื่องสำอางถามชีวิตประจำวันถามได้ ไม่ได้เจอกันนานเลยทั้งสองคนเลยใช่พี่เบียร์ไปไหนมาล่ะ พี่เบียร์ได้มาดูไลฟ์หนูไหม ขอบคุณค่ะ วันนี้เราจะได้สักเท่าไหร่นะพี่แมวสวัสดีครับใครอ่ะหน้าเหมือนน้องพอจังเอ้าน้องยู่อี่ไงพี่บ่าว ตอนนั้นยังจับยังชอบน้องยู่อี่อยู่เลยน่ารักอะไรนะ น่ารักยิ้มนะเนี่ยน้องน่าอ๋อน่ารักขึ้นนะเนี่ยน้องนะ
น่ารักขึ้นนะเนี่ย
ตื่นเช้ามาลืมตาข้างไหนก่อน ข้างซ้ายเฮ้ยทำไมไปข้างขวาวะเอาใหม่ข้างซ้าย เออ น้องเจนสวัสดีค่ะกดหัวใจให้หน่อยเร็วจะส่งปลาวานให้แต่มันขึ้นว่ายอดเงินไม่
หมายถึงน้องสองคนนั้นไม่ไลฟ์ถูก
ใช่ไม่ค่อยได้มาไลฟ์ช่องตัวเองไงส่วนใหญ่จะไปไลฟ์อุ้ยขอบคุณใจส้มจากน้องเจน
บ๊ายบาย
ส่วนใหญ่จะไปไลฟ์ในช่องชุมทางดาวทองนะครับ
โอ้โหตรงผมดูดิ ทุกคนหนูจะบอกว่าหนูเหนื่อย มากเพราะวันนี้หนูไป
พูดดังๆดิ
ซ้อมมาโอ้เขาก็ได้ยินอยู่แล้ว ลำโพงอะ หนูไปซ้อมมา คุยกับหนูสิ ขอบคุณค่ะ คุยกับหนูสิ ไม่คุยอ่ะ
ที่เราขนก็เป็นรถปิกอัพนะคะคือรู้สึกโชคดีมากที่เหมือนป้าคิดไว้แล้วว่าเฮ้ยเอามาขนของเฮ้ยขอบคุณนะพลิพัฒน์อะไรอ่ะอันนี้ไม่เคยเห็นเลยคืออะไรอ่ะขอบคุณนะ ขอบคุณนะพลิพัฒน์เอาเท่าไหร่เอายี่สิบไปเลยโอ้ยสิบหมดยี่สิบไปเลยยี่สิบ พี่เชื่อน้องสาวพีเซ็กถูกต้องสาวพีเซ็กมีเวฟด้วย รายการไม่ยกบ้านเฮ้ยถูกปะ ถูกแล้ว ไปทุกคน go go อ่ะมืดแหละทุกคนอยู่กับหนูแม่ในที่มืดโอเคปะ อย่าไปไหนกันเลย จะพาทุกคนไปผจญภัยบนโลกกว้าง ฮะ อ่ะอีเปิดไฟให้หน่อยได้ปะหรือเปิดไฟ เขาจะขับรถได้ปะ
เขาขับรถได้
อ่ะเปิด อ่ะมามามา อยู่อย่างนี้แล้วกัน มืดแล้วควรนอนไม่มาทุกคนต่อให้มืดทุกคนก็ต้องอยู่ ฟังเสียงเราไป
ไฟมันเยอะเกิน
นะคะพี่ๆถ้าเกิดใครว่างหรืออยู่แถวนั้นก็ไปดูได้หรือไม่ว่างก็เขาจะมีไลฟ์สด
ใช่
ในแอปฟ้าหรือเปล่า ในแอปฟ้าพิมพ์ว่าอะไรเพจว่าอะไรนะ
อะไรวะ ดู
เพจอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกแป๊บนึงนะพี่พี่พี่ก๊อฟน้องปื้มมาหรือยัง
ดาวรุ่งลูกทุ่งในเรศ
เพจดาวรุ่งลูกทุ่งนเรศวรเลยพี่ๆไปกดติดตามกันไว้ได้นะคะ ได้ดูไมเสียงโชคของน้องยู่อี่ด้วยขอบคุณนะคะขอบ่คุณที่ยังติดตามผลงานนะ
ใช จะแยกห้องกันสละ
จริง ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเจอกันนะได้เลยพี่บัวลอยถ้าเกิดพี่บัวลอยจะไปหรือว่าแบบ สมมติก่อนวันไปก็ได้ก็บอกก่อนก็ได้เผื่อเราแบบเฮ้ยเจอกันอะไรอย่างนี้นะ ดาวรุ่งลูกทุ่งนเรศวรใช่แล้วครับ หลับแบบหลับในหน้าที่อะ หลับในหน้าที่ โอ๊ย คือฝังซ้ำ
โอ้ยหนูยิ้มปลอมมาก
จริตจริต <laughs> โอเคไหมคุณพลิพัฒน์ พี่ ไม่บอกหรอกแต่มันก็คล้ายๆกันอะหมู่บ้านทุกอันอะ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวมันติดทะเบียนรถเขาปะนะ
อืม <laughs> อันนี้คือหน้าซอยนะคะ
โอ๊ย เอาไปไหนแล้วน่ะ เขารู้แล้วเขารู้แล้ว
มีตีแบดด้วยใครตีอ่ะ ไม่มีอ่ะ นี่ มีคนขับรถ ใหญ่มาก ปกติอยู่ในซอยอันนี้อยู่หมู่บ้าน
ครั้งแรกเหรอ
อืม
ครั้งแรกปะ
พิกัดเด่นไม่ไม่ใช่ยังกูไม่รู้พิกัดครับ
อ่ะไฟบ้านเราเปิดแล้ว ไม่บอกหรอกแก ให้มันเป็นความลับให้ฉันมี secret บ้างเหอะ โล่งไหมโล่งอันนี้ อันนี้คืออันนี้คือที่ในบ้านที่เอาไว้แบบข้างๆไม่ได้ทำอะไร แต่หนูคิดว่ามันน่าจะเต็ม ได้แยกห้องกับพี่พอดแล้วนะ ดีใจปะหนูว่ายู่อี่ดีใจ
ไม่อันเนี้ยมันเอาไว้กันสิ่งร้ายออกจากบ้าน จริงอันเนี้ย ที่มันเป็นแมงมุมอ่ะ
นี่แล้วก็อันนี้ มีที่ที่คิดไว้ว่าเดี๋ยวจะเอาไปกินหมูกระทะปะปุ
เฮ้ยก็เห็นแบบมัน
ไม่เห็นหมูกระทะปะปุหมูกระทูปูปะปะปูปะปูปะปูปะ
เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านเขา
เออ
เอาลวด
ไม่เออทุกคนเดี๋ยวหนูให้ทุกคนดูก่อน ทุกคนค่ะบ้านนี้นะคะถ้าเกิดใครที่คิดว่าเฮ้ย เข้าบ้านผิดหรือเปล่านะคะนี่ แทมทะระดำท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 ำเอาป้ามายืนดิ
ทุกคน
ดูสิว่าเหมือนในรูปไหมดูสิดูสิเอาเทียบสิดูได้ว่าเหมือนในรูปไหมนี่ แบบไหนเนาะ พูดตลกอ่ะเป็นคนตลกอ่ะ
ไม่ คนดู นี่คือถ้วยรางวัลของหนูที่มันสามอัน หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะเอาไปไว้ที่ไหน
จริงถ้วยของน้องยุ่ยนะคะ
อีเอายกยกถ้วยมาไว้ตรงนี้
สวัสดีครับคุณพ่อ
ไว้ตรงนี้แหละ
แหมพี่ก๊อฟ
ถ้วยถ้วยถ้วยยกมาตรงนี้
ถ้วยอะไร
อ๋อเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวว่าถ้วยนั่นไง
พี่ก๊อฟรีบสวัสดีคุณพ่อเลยนะ
อ่ะคนละอัน เพราะว่า
ปวดของปาร์ตของถูกถ้วยกี่ร้อยใบเยอะมากสามถุงใหญ่น่ะของยุ่ยหมด ถ้าฉันไปเรียนก็รู้เหมือนเดิมอีไม่รู้หรอกเพราะว่าไกลมาก
ใช่
เมื่อกี้เพื่อนโทรมาเพิ่งคุยเสร็จแหมพี่ก๊อฟอย่าเนียน จะเห็นอะไรก่อนตาไม่โฟกัสละตอนนี้เอามาทุกคนเดี๋ยวหนูวางก่อนนะ พี่ๆเดี๋ยวอยู่ เออเดี๋ยวอยู่มุมนี้ไปก่อน
ตรงนี้
เดี๋ยวตั้งไหมตั้งไว้ พี่ๆจ๋าทุกคนทุกคนจ๋าที่อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์คุยกันเอง
โอ้เห็นกางเกงหนู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพิมพ์คุยกันเองไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราไปยกของก่อนนะคะทุกคน thank you บ๊ายบายเดี๋ยวมาห้ามไปไหนนะทุกคนอยู่ตรงนี้นะ เอามาแล้วค่ะทุกคน อ่าได้ยัง อันนี้มันทำไมขามันผิดรูปอย่างนั้นนะคะ
เห็นกางเกง
เอายก
เอ้าทำไมตรงนี้มันแดงอ่ะเพราะว่า เหมือนเด็กทำไมหนูเป็นเด็กเลย
โอ้ เดี๋ยวจะเอามาอีกรอบทีนี้
นี่ถ้วยหนูเห็นไหม ถ้วยพระราชทาน
พี่ๆเมื่อกี้เห็นอะไร
เฮ้ยแล้วทำไมถ้วยพระราชทานไปไว้
จะไปตรงนู้น
ทุกคนเหม็น เต่าหมดแล้ว เก่งกันจังเด็ก นอนวันนี้เลยปะ
เพราะว่าพ่อกับแม่เราสอนให้เราเนี่ย
แข็ง
แรง
จริง ไม่พี่ขอหวยจริงๆขอจากปอเช่อะแปดหนึ่งแปดหนึ่งเลขอะไรก็ได้แปดหนึ่งย้ายบ้านเสร็จแล้วเหรอจ๊ะยังเลยจ้ะคนซ้ายน่ารักคนนี้เหรอ คนซ้ายไหนอะไม่รู้ซ้ายเราเท่ากันเปล่า น่ารักทั้งคู่เลยค่ะสมัยเด็กค่ะ นี่แหละไปร้องเพลงร้านอาหาร หน้าหนู ตลกปะนิดนึงตลก ประมาณนี้
ทำไมหนูดำขึ้น
เหมือนเดิมไหม อ่ะพวกเรานะคะนี่คือพวกเราทั้งสองคน
ใส่ชุดเหมือนกัน
เมื่อก่อนต้องมีชุดเหมือนกันเนาะกาง
ตั้งสามพัน
กางเกงใน
กางเกงในลายเดียวกันนะ
ชุดละสามพัน
แล้วเวลาหนูมากรุงเทพทีเนี่ยกางเกงในหาย
โอ้ my god ผื่นขึ้นเลย
ยุ่ยสวยขึ้นทุกวัน
ลงไอ้นั่นนะใช่มันเป็นฝุ่น
หนูก็สวยปกไป สี่ทุ่ม
ก็เพราะดีจะมาด่าอะไรล่ะ ไม่มีใครได้สักคนเลยสองคน
ฮะ
เล่นอ่ะ
แอบโชว์เฉย นี่ นี่ <laughs> เฮ้ยเราชอบทำท่าเนี้ยแบบนั่งเหมือนไปปะ